สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANNEL อีกเช่นเคย วันนี้ ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Sewu Dino 2023 เรื่องราวของหญิงสาวที่ไปสมัครงานแม่บ้าน เพื่อหวังจะเอาเงินไปรักษาพ่อที่ป่วย แต่ทว่างานที่เธอได้ทำมันกลับเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด แถมเธอยังต้องพบเจอเหตุการณ์อันน่าขนลุกอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ชวา ปี 2003 ณ ร้านอาหารแห่งหนึ่ง กำลังวุ่นวายกับการต้อนรับลูกค้า สุรีหญิงที่เป็นสาวเสิร์ฟก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เนื่องจากตอนนี้ เธอต้องการเงินไปรักษาพ่อที่กำลังป่วย โดยเธอได้ไปปรึกษากับเจ้านาย เพื่อที่จะขอยืมตังค์แต่เธอก็ถูกปฏิเสธ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง แต่เจ้านายก็ไม่ได้ทิ้งเธอนะครับ เจ้านายได้ยื่นกระดาษบางอย่างให้ พอสุรีได้อ่าน ก็พบว่าเป็นใบประกาศรับสมัครแม่บ้าน จากตระกูลแอดโมโจ ซึ่งเป็นตระกูลร่ำรวย มีธุรกิจเยอะแยะมากมาย และที่มันน่าสนใจ คือพวกเขาให้ค่าตอบแทนถึง10ล้านรูเปีย เจ้านายจึงแอบแซวเธอว่า หน้าตาดีๆอย่างเธอ เพลอๆอาจจะได้สามีที่นั่น แต่เธอก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ พอถึงตอนเลิกงาน สุรีก็อยากจะลองดู เธอปั่นจักรยานไปที่บ้านของแอดโมโจ ซึ่งก็เห็นว่ามีคนมากมายกำลังยืนต่อแถวยื่นใบสมัคร แต่ก็มีหลายคนแอบบ่นว่าจบปริญญาตรีก็ยังไม่ผ่านการคัดเลือก สุรีที่ได้ยินถึงกับถอดใจเลยนะครับ แถมตอนนั้นฝนก็ตกหนัก เธอจึงรีบเลี้ยวรถเพื่อที่จะกลับออกมา แต่จู่ๆรถของบ้านหลังนี้ ก็ได้พุ่งเข้ามาชนเธอแบบเต็มๆ สุกีคนขับรถก็ลงมาดู จากนั้นพวกเขาก็รีบนำตัวเธอเข้าไปในบ้าน โดยเธอได้รับการปฐมพยาบาลจากลิเดีย หญิงสาวของบ้านหลังนี้ และลิเดียก็ได้ถามว่าที่เธอมาที่นี่ต้องการสมัครงานใช่ไหม สุรีก็บอกว่าใช่นะครับ แต่เธอคิดว่าไม่น่าผ่าน จู่ๆก็มีเสียงเรียกได้ดังออกมาจากในห้อง ซึ่งมันทำให้ลิเดียหยุดชะงัก แล้วเธอก็รีบเข้าไปในห้องนั้นทันที ระหว่างนี้เอง สุรีก็ได้เดินชมในตัวบ้าน และเธอก็ได้พบกับรูปวาดบนฝาผนัง ซึ่งเป็นรูปผู้หญิงที่กำลังอุ้มเด็ก เธอมองดูด้วยความสงสัย ว่าเด็กในรูปเป็นเด็กแฝดหรือมีสองใบหน้ากันแน่ แต่พอเธอจ้องดูดีๆ เธอกลับเห็นว่าเด็กคนนั้นมีอยู่คนเดียว และจู่ๆเธอก็ต้องแปลกใจ เมื่อเธอเห็นว่าสายตาของเขา ได้หันจ้องมาทางเธอ แต่ขณะเดียวกัน ลีเดียก็ได้เข้ามาหา โดยเธอบอกว่าคุณนายต้องการพบ ซึ่งยากมากที่เธอจะขอพบใคร ถ้าได้รับโอกาสจึงรีบคว้าเอาไว้ซะ ทางด้านสุรีก็ตอบตกลง ที่จะเข้าไปพบกับคุณนายนะครับ และพอเข้าไปข้างใน เธอก็พบว่าในห้องมันมืดมากๆแทบจะมองไม่เห็นหน้ากัน และจู่ๆเธอก็ต้องแปลกใจ เมื่อคุณนายบอกว่าเธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสุรีหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด ที่สุรีเกิดในวันศุกร์ครีบอน สุรีก็งงว่าคุณนายรู้ได้ยังไง คุณนายก็บอกนะครับว่าคนที่เกิดวันศุกร์ครีบอน จะมีกลิ่นตัวพิเศษ จากนั้นคุณนายก็ได้ถามว่าเธอมาที่นี่ต้องการอะไร สุรีก็ตอบตามความจริง ว่าเธอต้องการเงินไปรักษาพ่อที่กำลังป่วย คุณนายจึงรับปากจะช่วยเธอนะครับ พอพูดจบ คุณนายก็เผยให้เห็นใบหน้าเป็นครั้งแรก โดยเธอได้ออกมาจากมุมมืด สุรีที่เห็นก็ตกใจมากๆเนื่องจากใบหน้าของคุณนาย มีแต่รอยแผลผุพองอยู่เต็มไปหมด จากนั้นคุณนายก็บอกว่า ถ้าจะทำงานด้วยกัน ต้องทำสัญญาเสียก่อน แต่สัญญาที่ว่านั้นไม่ใช่การเซ็นชื่อนะครับแต่เป็นการทำพิธีกรรมบางอย่าง โดยคุณนายได้พาสุรีเข้าไปในห้อง จากนั้นเธอก็ได้เอาเส้นผมไปรวมกับเครื่องราง ก่อนที่เธอจะร่ายมนต์คาถา และพอเสร็จพิธี คุณนายก็ถลกเสื้อจากด้านหลัง เผยให้เห็นรอยแผลผู้พองหนองเน่า สุรีที่เห็นก็แทบอ้วกแตกทางด้านคุณนายก็บอกให้เธอ เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตามตัว แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆเธอก็หมดสติไปนะครับฝืนขึ้นมาอีกที ก็พบว่าตัวเองได้นอนอยู่ในรถ ซึ่งคนขับรถได้มาส่งเธอที่บ้าน แต่ก่อนที่เขาจะกลับเขาก็บอกว่าวันพรุ่งนี้เขาจะมารับเธอไปทำงาน โดยให้เธอเตรียมข้าวของให้พร้อม ในคืนวันนั้นสุรีก็เล่าเรื่องนี้ให้กับพ่อฟัง เขาที่ได้ยินก็รู้สึกไม่ดี แต่สุรีก็บอกนะครับ ว่าเธอต้องการจะหาเงินมารักษาเขา เพราะเธอไม่อยากให้ประวัติซ้ำรอย ที่ตอนนั้นไม่มีเงินพาน้องไปหาหมอ จนน้องสาวของเธอต้องเสียชีวิต หลังจากคุยกันเสร็จ พวกเขาก็แยกย้ายกันเข้านอน แต่ยังไม่ทันจะข้ามคืน จู่ๆสุรีก็ได้ยินเสียงของพ่อ ที่ดังออกมาจากในห้อง เธอจึงเดินเข้าไปดู ก็พบว่าใต้ผ้าห่มของเขา มันมีเลือดได้ไหลออกมา เธอจึงรีบเปิดดูทันที และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าท่อนล่างของพ่อได้ขาดหายไป เขามีแต่ไส้ ลอยขึ้นมาบนอากาศแต่โชคดีที่มันเป็นแค่ความฝัน ขณะเดียวกัน สุรีก็เห็นว่าที่ข้อมือของเธอ มีสัญลักษณ์แปลกๆได้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ และในวันนั้นก่อนที่เธอจะไปทำงาน พ่อก็อวยพรให้เธอเดินทางปลอดภัย พอสุรีเดินมาขึ้นรถเธอก็ได้พบกับผู้หญิงสองคนนะครับ โดยคนแรกมีชื่อว่าเออนา คนที่สองมีชื่อว่าดีนี่ แต่จู่ๆสุรีก็สังเกตเห็นว่าที่ข้อมือของทุกคน มีสัญลักษณ์คล้ายกับของเธอเลย ดีนี่จึงบอกว่าไม่ต้องกังวลหรอก พวกเราคงผ่านพิธีมาแบบเดียวกัน สุรีก็สงสัยว่าเธอรู้ได้ยังไง สุกีคนขับรถจึงบอกว่า ดีนี่เป็นแม่บ้านเก่า เธอทำงานมาก่อนแล้ว และเธอก็จะคอยสอนงานต่างๆให้กับทุกคน พอพูดจบเขาก็รีบออกรถเพื่อเดินทางไปยังเป้าหมาย สุรีก็สังเกตเห็นนะครับว่าแถวนั้นมันมีแต่ป่า ไร้บ้านคนอาศัยอยู่ เธอจึงได้ถามว่าเราไม่ได้ไปทำงานที่บ้านของคุณนายหรอ สุกีก็บอกว่าไม่ คุณนายมีงานอื่นให้พวกเธอทำ จนเวลาผ่านไปสักพักจู่ๆสุกีก็จอดรถแล้วเขาก็ลงไปทำอะไรบางอย่าง ทีแรกพวกเธอก็คิดว่าเขาปวดชิงช่อง แต่ไม่ใช่นะครับเขาเดินเข้าไปหาร่มที่กางอยู่ในป่า แล้วเขาก็เอาเครื่องเซ่นไปวางไว้ จากนั้นเขาก็กรีดเลือดเหมือนเป็นการทำพิธีบางอย่าง พอเขากลับมาขึ้นรถสุรีก็พยายามถามว่าเขาทำอะไร แต่เขาก็ไม่ยอมบอก จนไปถึงจุดหมาย ซึ่งเป็นบ้านไม้หลังเก่าที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยว บริเวณข้างๆรายล้อมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าอันหนาทึบ สุกีรีบพาพวกเธอเข้าไปข้างใน และพวกเธอก็เห็นว่าในนั้นมีปฏิทิน ที่กำลังนับวันไปเรื่อยๆ และมีห้องห้องหนึ่ง ที่ถูกล็อกเอาไว้อย่างดี จู่ๆก็มีชายแก่ได้เดินเข้ามา ซึ่งเขามีชื่อว่าทามินนะครับเขาเผยถึงสาเหตุที่พวกเธอถูกนำตัวมาที่นี่ โดยเขาบอกว่าพวกเธอต้องทำพิธีอาบน้ำให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในห้องนี้แต่ก่อนที่จะเข้าไป พวกเธอต้องสวมผ้าถุงที่เขาเตรียมไว้เสียก่อน ไม่อย่างนั้นจะเป็นอันตราย พอพูดจบตาแก่ก็ได้เปิดประตูห้องนั้นออก สิ่งแรกที่ทุกคนได้สัมผัสคือกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยเตะเข้าจมูก และเมื่อทุกคนได้เข้าไปข้างใน พวกเขาก็พบกับสิ่งของที่คล้ายกับโลงศพ ซึ่งทำด้วยโครงไม้ คลุมด้วยผ้าขาวอีกชั้น ตามความเชื่อของคนอินโด สิ่งพวกนี้จะเอาไว้ใช้กับคนตายนะครับ ต่อมา ตาแก่ก็บอกให้ดีนี่เปิดผ้าคลุมออกก็เผยให้ทุกคนเห็นว่าในนั้นเป็นร่างของหญิงสาวได้นอนอยู่ เธอยังไม่ตาย แต่ดูเหมือนเธอจะไม่ใช่คนปกติ และที่ข้อมือข้อเท้าก็ถูกรัดด้วยเชือกอย่างแน่นหนา ตาแก่ก็บอกนะครับว่าเธอคนนี้ชื่อเดลลาแอดโมโจ เธอถูกปีศาจสังกาตุลีเล่นงาน ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายกับผีกระสือบ้านเรานั่นเอง และสาเหตุที่ปฏิทินต้องนับวันไปเรื่อยๆ ก็เพราะถ้าครบ 1,000 วันเมื่อไหร่ พวกเราจะสามารถช่วยเธอได้ แต่ถ้าผ่านไปแล้ว วิญญาณของเธอจะไม่สามารถกลับเข้าร่างได้อีก ตอนนี้จึงทำได้เพียง ชำระร่างกายของเธอด้วยน้ำมนต์เพื่อไม่ให้ปีศาจอาละวาด สุรีกับเออร์นาที่ได้ยินแบบนั้นพวกเธอก็อ้าปากค้างไปเลยนะครับเพราะพวกเธอไม่คิดว่าจะได้มาทำเรื่องแบบนี้ และก่อนจะทำพิธี ตาแก่ก็ย้ำว่าทุกอย่างต้องเสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกดิน พอพูดจบเขาก็บอกให้ดีนี่เปิดเทปซึ่งเป็นเสียงบันทึกขั้นตอนการอาบน้ำที่คุณนายได้ทำเอาไว้นะครับ โดยทุกอย่างต้องทำแบบเป๊ะๆไม่อย่างนั้นจะเป็นอันตราย และในครั้งแรก ดีนี่ก็ได้สาธิตให้กับทุกคนดู โดยเธอเอาน้ำมาเทใส่อ่าง แล้วโรยด้วยดอกไม้7ชนิดจากนั้นเธอก็เข้าไปเช็คเชือกเพื่อให้มั่นใจว่ามัดดีแล้ว ต่อมาเธอก็เอาผ้าชุบน้ำ เริ่มเช็ดตั้งแต่เท้าไปจนถึงศีรษะพร้อมกล่าวคำอวยพรพระเจ้าไปด้วย แต่จู่ๆตอนนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อปีศาจในร่างของเดลลาได้อาละวาด มันงับเข้าที่มือของเธอจนได้รับบาดเจ็บสุรีกับเออร์นาที่ได้เห็นพวกเธอก็กลัวมากๆพวกเธอรีบเก็บข้าวของ แล้วกลับออกไปจากที่นี่ทันที แต่พอเดินไปถึงทางเข้า ตรงที่มีร่มได้ปักอยู่ จู่ๆพวกเธอก็วิงเวียนศีรษะหน้ามืดแล้วก็สลบไป พอตื่นขึ้นมาอีกที ก็พบว่าตัวเองได้กลับมาที่เดิม แต่แกก็บอกนะครับว่าที่พวกเธอเป็นแบบนี้คือพวกเธอได้ทำสัญญากับคุณนายไปแล้วจะไม่สามารถกลับออกไปได้อีกจนกว่าจะถึงวันครบกำหนด พอพวกเธอได้ยิน ก็ได้แต่ก้มหน้ายอมรับในสิ่งที่ตัดสินใจ และคืนแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับพวกเธอคุยกันไปเรื่อยเพื่อไม่ให้บรรยากาศมันเงียบเหงา แต่จู่ๆตอนนั้น ดีนี่ก็ได้เล่าอะไรบางอย่างให้กับพวกเธอฟัง ดีนี่บอกว่าอย่างที่เรารู้ตระกูลแอดโมโจเป็นตระกูลที่ร่ำรวย แต่ใช่ว่าจะมีความสุขเพราะพวกเขาก็มีศัตรูเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เดลลานั้นปกติแต่หลังจากที่เธอโดนคุณไสย เธอก็มีสภาพอย่างที่เห็น คุณนายพยายามประคบประงมเธอมาตลอด และอีกไม่กี่วันก็จะสามารถช่วยเธอได้ วันต่อมา พวกเธอก็ได้แบ่งหน้าที่กันทำงานนะครับโดยดีนี่เป็นคนปั๊มน้ำขึ้นมาใช้ ส่วนซูรีก็จะไปกวาดบ้านแต่เผอิญตอนนั้นเธอได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังออกมาจากในห้องเธอที่เดินเข้าไปไกลๆก็พบว่าเป็นเสียงของเดลลา ที่กำลังขอความช่วยเหลือ และจู่ๆซูรีก็ต้องตกใจ เมื่อเธอเห็นว่าที่พื้น มันมีเงาได้วิ่งผ่านประตูไปอย่างรวดเร็ว คล้ายกับว่าเดลลาได้หลุดออกมาแล้ว ซูรีจึงรีบมาแจ้งกับดีนี่แต่เธอก็บอกว่าอย่าไปสนใจ เพราะนั่นไม่ใช่เดลลา สิ่งที่เห็นเป็นสังกาตุรี ที่พยายามจะหลอกล่อเรา ขณะเดียวกัน ปั๊มน้ำก็เกิดมีปัญหา ดีนี่จึงขอให้ซูรีมาช่วย ส่วนเออร์นาก็รับหน้าที่ไปอาบน้ำ ในคืนวันนั้นทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ถ้าว่าซูรีก็ได้ฝันบางอย่างแปลกๆเธอฝันว่าได้ไปโผล่ที่ไรอ้อย แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งพยายามจะเข้ามาทำร้ายเธอ ด้วยความตกใจเธอจึงสะดุ้งตื่นแต่เธอก็ต้องงง เมื่อเธอเห็นว่าที่เท้ามีรอยดินกับใบอ้อยได้ติดอยู่เต็มไปหมดเธอจึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง แต่ดีนี่ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะที่นี่ไม่มีไรอ้อย ซูรีก็ได้แต่สงสัย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ต่อมา ก็ถึงคิวสุรีที่ต้องไปอาบน้ำแต่พอเธอเปิดประตูเข้าไป เธอก็เห็นว่าตรงที่พื้นมีแต่ดอกไม้ได้หล่นอยู่เต็มไปหมด และม้วนเทปก็เล่นจากท่อนกลางเธอจึงรีบกอเทปกลับแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆไฟในห้องก็ได้ดับลง และหนังก็ทำให้เราเห็นว่าตรงมุมห้องมีผีตนหนึ่งได้ปรากฏตัวอยู่ ซึ่งผีตนนี้ก็คือสังกาตูรีนะครับสุรีที่เห็นท่าว่าจะไม่ดีเธอจึงรีบจุดไฟ แต่ผีตนนั้นก็เป่าให้เทียนดับอีกครั้ง สุรีจึงพยายามจุดให้เทียนติดเพราะเธอรู้สึกว่าในนี้มีบางอย่างแปลกๆและพอเธอเดินเข้าไปไกลๆสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าร่างของเดลา ได้กลายเป็นร่างอันแห้งกังของผีสังกาตุรี แถมมันยังพุ่งเข้ามาเล่นงานเธออีกด้วย เธอที่ตกใจจึงกรีดร้องจนดีนี่ต้องเปิดประตูเข้ามาดู แต่ทว่าตอนนั้นทุกอย่างกลับเป็นปกติ แต่สุรีก็ยืนยันนะครับว่าเธอเห็นเดลาเปลี่ยนไปจริงๆ แถมม้วนเทปยังเล่นจากท่อนกลาง แต่ถึงจะพูดยังไงดีนี่ก็ไม่เชื่อ เธอหาว่าสุรีนั้นคิดไปเอง กลางดึกก่อนคืนสุดท้าย สุรีก็ฝันเหมือนเดิมอีกครั้งแต่รอบนี้เธอก็ได้พบกับกระท่อมหลังหนึ่งซึ่งในนั้นมีเสียงของผู้หญิงที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือแต่ยังไม่ทันจะเข้าไปดู จู่ๆชายคนเดิมก็พุ่งเข้ามาเล่นงานเธอ เธอที่ตื่นขึ้นมา ก็พบว่าเส้นผมของเธอมันขาดแต่เธอเลือกที่จะไม่เล่าให้ใครฟังเพราะเธอคิดว่าเพื่อนๆคงจะไม่เชื่อเธอแน่ และในวันนั้น ตาแก่ทามินกับสุกีก็ได้เดินทางมาที่บ้านนะครับพวกเขามาพร้อมเสบียงอาหาร และในมือของสุกีก็ถือพวกเข้ามาด้วย เออน่าจึงแอบแซว ว่าเขาจะไปขุดจี้ปมที่ไหนหรอ แต่เขาก็ไม่ตอบเขารีบถอดเสื้อ แล้วลงมือขุดดินแบบไม่หยุด ขณะเดียวกัน สุรีก็ได้มาเล่าความฝันให้กับตาแก่ฟัง แต่เขาก็บอกนะครับว่าเธออาจจะคิดมากไปเอง และพอพวกเขากลับออกไป ด้วยความอยากรู้ว่าสุกีนั้นขุดอะไร พวกเธอจึงเดินไปเปิดผ้าใบดู ซึ่งก็เห็นว่าตรงนั้น มันเป็นหลุมลึกคล้ายกับหลุมฝังศพ พวกเธอก็งง ว่าเขาจะทำอะไรกันแน่ ต่อมา ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้ว พวกเธอจึงรีบไปเตรียมข้าวของเพื่อที่จะอาบน้ำให้กับเดลา แต่ทว่าตอนนั้นปั๊มน้ำเกิดมีปัญหาอีกครั้งเออน่าจึงบอกว่าเธอจะซ่อมมันเอง ส่วนซูรีกับดีนี่ก็พากันเข้าไปในห้อง และเหตุการณ์นี้ ก็ทำให้ดีนี่เชื่อแล้วว่าซูรีไม่ได้โกหกเพราะเทปบันทึกเสียงเล่นมาจากท่อนกลางจริงๆดีนี่จึงรีบกอกลับเพื่อจะทำภารกิจให้เสร็จแต่ข้อซ้ำกำซัดอะไรก็ไม่รู้จู่ๆพวกเธอพบว่าถังน้ำมันรั่ว จนทำให้น้ำไม่เพียงพอ ดีนี่กับซูรีจึงรีบมาปั๊มน้ำแล้วพวกเธอก็รีบกลับเข้าไปในห้อง แต่ทว่าตอนนั้นเดลาก็ได้หลุดออกไปจากเตียงแล้วเธอยืนหันหน้าเข้าแจฝา ไม่พูดไม่จากับใคร ซึ่งฉากนี้เดลลาถูกครอบงำไปแล้วนะครับเธอพุ่งเข้ามาเล่นงานเออนาทางด้านดีนี่ที่เข้ามาช่วย ก็ถูกเล่นงานไปตามๆกัน สุรีที่ไม่รู้จะทำยังไง เธอจึงคว้าเอาถังน้ำมนต์สาดเข้าใส่เดลลา นั่นจึงทำให้ทุกอย่างสงบลง ในคืนวันนั้น ก็ถึงวันที่ 1,000 พอดี แต่ดูเหมือนทุกคนจะเริ่มไม่ไหว ไม่รู้พวกเธอจะอยู่ถึงเช้าหรือเปล่า เพราะในนั้นมีทั้งปีศาจและหลุมที่อยู่หน้าบ้าน ซึ่งอาจจะเป็นหลุมที่เอาไว้ฝังพวกเธอก็ได้ จู่ๆเออนาก็บอกนะครับว่าตอนที่เธอเข้าไปอาบน้ำให้กับเดลลา เดลลาได้บอกกับเธอ ว่าการมาที่นี่เป็นการเสียสละ ทีแรกเธอก็ไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าบางทีพวกเราอาจจะไม่ได้กลับออกไปอีกเลย สุรีที่ได้ยินเธอก็สติแตก แต่ทุกอย่างก็ต้องสงบลง เมื่อดีนี่บอกให้ทุกคนหยุดพูด และเธอก็ได้เล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเคยเสียเพื่อนคนหนึ่งไป ซึ่งเป็นตอนกำลังอาบน้ำให้กับเดลลา โชคดีที่เธอรอดมาได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานชีวิตของเธอก็เริ่มพัง เธอถูกสามีทิ้งจนคิดสั้นจะปิดชีวิตตัวเอง แต่ตาแก่ทามินก็ได้มาช่วยเอาไว้ และคุณนายก็สัญญาว่า ถ้าจบงานนี้เธอจะให้เงินไปตั้งตัว ซึ่งฟังดูแล้วก็เป็นเหตุผลเดียวกัน กับที่ทุกคนมาที่นี่นะครับ แต่พอถึงตอนเช้า เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆพวกเธอพบว่ากุญแจห้องถูกเปิดและเดลลาก็ได้หายตัวไป พวกเธอที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มสิ้นหวังเพราะกว่าจะถึงวันนี้ทุลักทุเลเอามากๆแต่จู่ๆสุรีก็จำได้นะครับว่าแถวนี้มีเครื่องรางได้ถูกทำเอาไว้ เธอจึงคิดว่าเดลลาไม่น่าจะหนีออกไปได้ พวกเธอจึงรีบช่วยกันออกตามหาแต่ดีนี่ก็พบว่าร่มคันหนึ่ง ได้ถูกพับเก็บเอาไว้ในป่า และแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนี้เครื่องรางจะไม่สามารถใช้งานได้ เธอจึงรีบเอาร่มไปปักตามเดิม แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆก็มีใครบางคนได้เข้ามาเล่นงานเธอ ส่วนทางด้านเออนาก็พบว่าร่มยังปกติ ซึ่งเหมือนกันกับสุรี แต่ตอนนั้นสุรีดันพลาดท่าลื่นไถลตกลงมาจากภูเขาโชคดีที่เธอไม่เป็นอะไรมาก และพอเธอเดินเข้าไปใกล้ๆร่ม เธอก็เริ่มวิงเวียนศีรษะ นั่นหมายความว่าเครื่องรางยังใช้ได้นะครับแต่ตอนนั้นเธอไม่ทันระวังตัว เธอถูกเดลลาพุ่งเข้ามาเล่นงานโชคดีที่ตาแก่ได้มาช่วยเอาไว้ทัน แต่จู่ๆก็มีใครบางคน ได้แอบย่องเข้ามาเล่นงานเขาจากด้านหลัง ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเธอคือเออหน้านั่นเอง สุรีก็งงว่าทำไมถึงทำแบบนั้น เออหน้าก็สารภาพความจริง ว่าที่เธอมาที่นี่ คือเธอต้องการจะมาแก้แค้นให้กับสามี ที่เป็นศัตรูกับตระกูลแอดโมโจ หนังจึงย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นฝีมือของเธอนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่หล่นตามพื้น หมอนเทปที่ถูกกอกลับถังน้ำที่รั่ว คนที่ทำร้ายดีนี่ และก็เธอนั่นเอง ที่ปล่อยให้เดลลานี้ออกมา เพื่อที่เธอจงใจไม่ให้พิธีกรรมสำเร็จ พอพูดจบเธอก็จะเข้าไปเล่นงานซูรี แต่เธอดันพลาดท่าถูกซูรีผลักล้มลงไปที่พื้นซึ่งตอนนั้นซูรีก็เห็นว่าเธอนอนนิ่ง ไม่กระดุกกระดิกเธอจึงเดินเข้าไปดูไกลๆปรากฏว่าที่หัวของเออนาได้ถูกไม้เสียบเข้าอย่างจัง จนทำให้เธอเสียชีวิตทันที ซูรีก็ร้องห่มร้องไห้ คิดว่าตัวเองเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนตาย เธอจึงจะขอหยุดทุกอย่างเอาไว้เท่านี้ แต่คุณนายที่เดินทางมาถึง ก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ความผิดของซูรี แต่ถึงจะพูดยังไงซูรีก็ไม่สนเธอเก็บของจะกลับออกไปลูกเดียว ดีนี่ก็พยายามขอร้องว่าทนอีกสักหน่อยภารกิจก็เสร็จแล้ว แต่ซูรีก็ไม่ฟังเหมือนเดิม เธอเดินออกมาข้างนอก จนได้พบกับคุณนายที่บอกว่า เดลลาคือหลานสาวคนเดียวที่เธอเหลืออยู่เธอไม่อยากเสียหลานสาวไป ซึ่งคำพูดนี้ก็ทำให้ซูรีหยุดชะงักเพราะเธอเข้าใจความรู้สึกของการสูญเสีย เธอจึงใจอ่อนรับปากกับคุณนายว่าจะทำให้เสร็จ และจู่ๆคุณนายก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เธอฝันถึงมันคือความจริง แต่ที่นั่นเป็นอีกมิติหนึ่ง ที่เธอต้องกลับเข้าไป เพราะเดลลาถูกจับอยู่ในนั้น และที่ซูรีฝันถึงที่นั่นได้ คือเธอมีสัมผัสพิเศษ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไม เธอจึงเป็นผู้ถูกเลือก และจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็เริ่มทำพิธี โดยพวกเขาได้นำร่างของเดลลาลงไปนอนในหลุม แต่ก่อนที่จะเข้าไปในมิติ ตาแก่ก็บอกว่าที่นั่น จะไม่เหมือนโลกแห่งความจริง กลางวันจะเป็นกลางคืน และถ้าเจอเดลลาเมื่อไหร่ ให้เธอวิ่งกลับออกมาที่เดิม ขณะเดียวกัน คุณนายก็ได้มอบมีดอาคมให้กับสุรีนะครับเพื่อที่เธอจะได้เอาไว้ป้องกันตัว พอพูดจบตาแก่ก็เริ่มทำพิธี โดยเขาได้เอาเลือดเทราดไปตามตัวของสุรี ส่วนร่างของเดลลาก็ต้องอาบน้ำมนต์ไปตลอดจนกว่าสุรีจะกลับออกมาได้ จู่ๆหนังก็ได้ตัดเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งสุรีรู้เป้าหมายแล้วเธอก็รีบไปช่วยเดลลา แต่บังเอิญที่ข้างนอกก็เกิดความวุ่นวาย เนื่องจากตอนนั้นน้ำมนต์ดันหมดจึงทำให้ปีศาจได้เล่นงานพวกเขา มันกัดไปที่หูของดีนี่จนขาด และมันก็ไปเล่นงานตาแก่จนได้รับบาดเจ็บ ส่วนทางด้านสุรี ตอนนี้เธอก็ได้พบกับเดลลาแล้วแต่ดูเหมือนชายคนนั้นจะไม่ยอมให้พวกเธอออกไปง่ายๆสุรีที่พกมีดเข้ามาด้วย เธอจึงพุ่งเข้าไปเล่นงานเขา แต่ขณะที่เธอจะเข้าไปช่วยเดลลา ชายคนนั้นก็บอกว่าอย่าปล่อยให้เธอออกมา ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับแต่สุรีก็ไม่ฟัง เธอรีบพาเดลลาวิ่งออกมาข้างนอก และยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆปีศาจก็ได้พุ่งเข้ามาเล่นงานพวกเธอ มันบีบไปที่คอของสุรีแต่สุดท้ายมันก็สู้เธอไม่ได้ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลาเดียวกัน กับที่ปีศาจจะเล่นงานคุณนายนะครับแต่จู่ๆปีศาจก็ได้หายไป เพราะสุรีได้พาเดลลากลับออกมาแล้ว คุณนายที่ได้เจอหลานสาวพวกเธอก็รีบกอดกันด้วยความดีใจ และหนังก็ได้ตัดกลับมาที่ชายคนนั้นอีกครั้ง ซึ่งเขาน่าจะเป็นคนที่ทำคุณไสยใส่เดลลานะครับเขามีชื่อว่าซับโดคุนโจโร เขาได้ทำสัญญากับซังกาตูรีเพื่อที่จะให้มันไปเล่นงานครอบครัวแอดโมโจ และกับร่างของเดลลา ที่มันจะได้ครอบครองตลอดกาล แต่เขากลับทำไม่ได้ เขาพยายามสุดความสามารถถึงขั้นส่งให้ภรรยาสุดที่รักเข้าไปร่วมในงานนี้ด้วย และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือเออนานั่นเองครับ และแน่นอนว่าเมื่อเขาผิดสัญญา ปีศาจซังกาตูรีจึงมาเล่นงานเขาจนตาย พอทุกอย่างจบลง คุณนายก็เรียกสุรีเข้าไปรับเงิน แต่ก่อนที่จะกลับออกไป เธอก็ได้ถามอะไรบางอย่าง เธอถามว่าใช่หรือเปล่า ที่คุณนายเป็นคนเริ่มต้นเรื่องนี้ทั้งหมด โดยเธอได้ยินมาจากชายชุดดำที่อยู่ในมิติ แต่คุณนายก็ไม่ตอบนะครับเธอบอกเพียงแค่ว่า เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องรู้เพราะมันอาจจะทำให้ชีวิตสั้นได้ สุรีที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกไม่ดี เธอคิดว่าบางทีสิ่งที่ทำอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง เธอจึงคืนเงินให้กับคุณนาย จากนั้นเธอก็กลับออกมาทันที และในระหว่างเดินทางกลับบ้าน สุกี้คนขับรถก็บอกว่าดีแล้วที่เธอไม่ได้รับเงินก้อนนั้น ไม่อย่างนั้นเธอจะตกเป็นทาสของคุณนายตลอดกาล สุรีที่ได้ยินเธอก็งง ว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นนะครับเขาจึงบอกว่าแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ฝ่ายของคุณนาย เขามีพันธสัญญาก็จริง แต่เขาเป็นฝ่ายตระกูลคุณโจโรที่ถูกพวกคุณนายเล่นงานมาก่อน เขาหวังดีจึงได้เตือนกับเธอเพราะเธอมีประโยชน์ต่อคนพวกนั้น และเขาก็เชื่อว่าหลังจากนี้ คุณนายจะหาวิธีการต่างๆให้เธอรับเงินก้อนนั้นให้ได้ เธอจงระวังตัวเอาไว้ และผ่านไปไม่กี่วัน สิ่งที่เขาพูดมาก็เป็นความจริงนะครับ ที่หน้าบ้านของสุรี ได้มีซองเงินได้ถูกวางอยู่ เธอจึงรีบนำมันไปวางไว้กลางถนน และเธอก็เห็นว่าสัญลักษณ์ตรงข้อมือได้หายไป ซึ่งหมายความว่า เธอไม่ได้มีพันธสัญญากับตระกูลแอดโมโจแล้วนะครับ และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่ตลบอบอวลไปด้วยความลึกลับ ต่อมาก็เป็นฉากหลอกของผี ที่ทำเอาตกใจหลายๆรอบ สุดท้ายก็คือการดำเนินเรื่อง ที่ทำออกมาได้อย่างลงตัวมากๆ เสียอย่างเดียวที่หนัง ไม่ได้เผยถึงสาเหตุที่แท้จริง ทิ้งให้เราต้องสงสัย ว่าสรุปใครกันแน่ ที่เป็นคนเริ่มต้นในเรื่องนี้ แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ นี่เป็นเพียงการสปอยหนังเท่านั้น ถ้าผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมตามอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และก่อนที่จะจบคลิป ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ